กะสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เฮาสิมาเฮ็ดขนมมกเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดขนมมกอยู่ไร่อยู่นาคือเก่าพ่อแม่พี่น้องให้คิดอยากขนมมกเนาะ เฮ็ดบ่หลายพ่อแม่พี่น้องเอาข้าวสังคูมาเฮ็ดเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพ่อแม่พี่น้องใจมันก็เอามะพร้าวอันนี้พี่น้องมะพร้าวแก่เนาะ ตอนนี้แม่กำลังปาด น้ำอ้อยเนาะพี่น้องเนื้อเปียน้ำอ้อยเนี่ย ให้มันหวานเนาะคั่วให้กันกับ มะพร้าวพี่น้องตัวนี้ขูดไอ้น้องมะพร้าวก็ นี่ข้าวสังคูที่เฮามาไว้เนาะให้มันคุยแล้วเฮาก็ตำ อันนี้แม่เพิ่นกำลัง เฮ็ดอยู่เนาะพี่น้อง ตำแล้วก็เอานี่ไปขั่วนั่นแล้วก็ใส่น้ำตาลเติมอีกพี่น้องเนี่ย ขั่วสุกแล้วเฮาก็ตำข้าวสังคูให้มันเละเนาะให้มันเข้ากันแล้วก็ มามุกมาห่อเนาะใส่ใบตองกล้วยพี่น้องนี่ใบตองกล้วยเฮาก็ เตรียมมาเรียบร้อยเด้เนาะนี่ ใบตองกล้วยก็ตากแดดหน่อยนึงพี่น้องเพื่อให้มัน บ่ให้มันแตกเนาะเวลาเฮามาห่อ ตอนนี้ก็ขูดด้วยพาน้ำอ้อยใส่เนาะ มันจังหวานหอมพี่น้อง เฮ็ดขนมมกกินเนาะ บ่ได้มีบุญมีหยังดอกพี่น้องเฮ็ดกินซื่อๆเด้เนาะ อันนี้ก็บรรยากาศก็ร้อนแดดเนาะอบอ้าวขนาดมื้อนี้คือฝนสิตกนะพี่น้องเอ้ย นี่ก็แบะหาอยู่หากินเนาะ หญ้ากำลังเริ่มปลงอยู่ในนึงพี่น้องหลังจากฝนตกเนาะ นี่ก็ฟ้ามืดครึ้มในนึง วันนี้เราก็สิมาตำข้าวสังคูเนาะพี่น้องเราใส่น้ำหน่อยหนึ่งเนาะให้มันคุย ก้อนกันชันๆเด้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเราบ่ได้อยู่ ขี้ดินเนาะอยู่เทิง เถียงมันเป็นไม้เนาะมันก็ได้สั่นพี่น้อง แล้วเราตำเนาะ ตำให้มันเหนียวให้มันตีเข้ากันนะพี่น้อง บางคนก็สิเอาแป้งหรือเอาข้าวเหนียวเรามาตำป่นเนาะ นี่เอาข้าวสังคูเลยพี่น้องเราตำ มันก็ตำไปที่เรียบร้อยเนาะพ่อพี่น้องตำให้มันเละเนาะหรือว่าให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังให้มันเหนียวเข้ากันเลยพี่น้อง ตำให้มันเข้ากันนะก็ เฮาสิมาห่อเนาะบัดนี้ ตอนนี้แม่เพิ่นกำลัง คั่วมะพร้าวอยู่พี่น้องไอ้พุ่นเนาะ คั่วมะพร้าวกับน้ำตาลน้ำอ้อยพี่น้องคั่วให้เข้ากันเนาะนี่ ให้มันสุกมะพร้าวสุกพุ่นนะพี่น้อง เฮ็ดใจมันเนาะ เราก็จังสิมาห่อเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็สุกเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเหยื่อเฮาเนาะ นี่เนาะพี่น้อง น้ำตาลแดงอมคอมอยู่พี่น้องเอ้ยแล้วก็เฮาสิมา กับตัวนี้เนาะตัวนี้เฮาปั้นไว้เด้อพี่น้อง มาห่อเนาะ อันนี้คือเฮาทาน้ำมันจักหน่อยหนึ่งพี่น้องเพื่อบ่ให้มัน ติดเนาะ เฮาสิมาห่อกันเลยพี่น้อง เหยื่อมาใส่เนาะ ยับมาอีกนี่
อืมขุมหนึ่ง
ยับเหยื่อมาวางนี่ ตอนนี้เราก็สิเอาเหยื่อใส่เลยเนาะพี่น้อง ที่ว่าใจมันนี่แหละเอ้า อันนี้เราก็สิมาห่อกันเลยเนาะพี่น้อง ตอนนี้หาก็ได้หาอันนะพี่น้องเลย ขนมมุกมาเนาะ คนไทยเขาจะเอ่ยขนมเทียนพี่น้อง
มียังหลายพอบ่
ที่มานะ
อืม
หลังจากที่เราห่อแล้วก็ มาตอนห่อห่อนะเราก็สิไป นึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ใส่หวดนึ่งให้มันสุกพุ่นแหละจังกินได้ ตอนนี้ก็ฮ้อนขนาดพี่น้องเลย
เพิ่มใช้เลยบ่พอ
ขนมมกของเฮาก็เฮ็ดห่อใหญ่จ้ะเนาะพี่น้องเนาะ สี่หกแปด ตัวนี้ก็ ประมาณเก้า เก้าอันนะพี่น้องตอนนี้ก็ห่อเนาะ มันจะนี่เดี๋ยวพี่น้องเลย น้องเพื่อนพี่น้องตอนนี้สาวเงินก็ห่อได้เป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ของสาวเงินห่อนะของแม่ห่อเนาะบัดนี้ก็สิหนึ่งพี่น้องเลย ใส่หวดใส่หม้อเนี่ยก็สิหนึ่งเนาะ เห็ดโบราณไปไหนพี่น้องเห็ดพอได้กินเนาะ ตอนนี้ข้างหม้อหนึ่งไว้เดี๋ยวเนาะพี่น้องเลย ผดพางๆอยู่นะคะก็ใส่กับเพิงไปได้ที่ได้กินเดี๋ยวพี่น้อง หนึ่งจนมันสุกเนาะบัด เก็บใส่หวดพี่น้อง เอาไปหนึ่งเนาะ ตอนนี้ก็ข้างไว้เป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเอาคลุกเอาสากเตียงไว้ให้มัน มันเนาะชูไผ่ใส่พี่น้องไอ้แบบนี้เนาะ น่าก็ได้กินพี่น้องเนาะเบิ่งเราส้มน้ำกันพี่น้องไว้แซ่บหรือบ่ ตอนนี้ก็สุกเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเอาเฮ็ดขนมมกกันเนาะ มาสิมาไข่เบิ่ง
นะ
มาสิมาเคะเบิ่งเนาะพี่น้อง เอาเขาสังคูเห็ดเนาะ นี่เนาะพี่น้อง นี่ก็ใจมันเนาะ
บ่ได้ดอกกู เขาหุ่มใช้ทั้งเบ้ทั้ง
โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปลงเพียงสำนี้เด้อเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็สุกเป็นที่เรียบร้อยเนาะ